ให้กำลังใจสมจิตรจงจอหอค่ะ ต้องบอกว่าสุดสงสารเมียเดินไม่ได้ผมขอดูแลจนกว่าจะชั่วชีวิตเลยแหละค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนักมวยดีกรีแชมป์นะคะที่สร้างชื่อเสียงไว้อย่างมากมายสำหรับสมจิตรจงจอหอไม่นานมานี้เนี่ยเจ้าตัวทำการควงภรรยาอย่างอุ๋มศศิธรและบุตรอย่างน้องกำปั้นและจันเจ้า โดยงานนี้นะคะเขาก็เล่าว่าภรรยาตัวเองไม่สบายสุขภาพไม่แข็งแรง ถึงขนาดที่ว่าเดินไม่ได้เลย ซึ่งจากการไปเช็คเนี่ยก็พบว่าแท้จริงแล้วเธอเป็นคล้ายกับคุณพุ่มพวง เหมือนภูมิในร่างกายเนี่ยน้อย ตั้งแต่เธอเองไม่เหมือนเดิม ตนเองก็คอยดูแลเคียงข้างอยู่ตลอด ช่วงแรกรู้กันสองคนไม่อยากบอกบุตร ตอนไปนอนที่โรงพยาบาลยังไม่พูดอะไร แต่ก็มีการพูดคุยกันบ้าง ถ้าหากวันหนึ่งเป็นอะไรไป คือค่อนข้างที่จะห่วงบุตรมากกว่า พอมาเจอกับเรื่องนี้รู้สึกรักภรรยามากขึ้น แม้จะรู้มาตลอดคนเราเนี่ยย่อมมีการจากลากัน แต่วันที่เธอดีขึ้น เรากลับรู้สึกแบบว่า จะได้อยู่ด้วยกันนานขึ้น ความรักเนี่ยมันยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีก นับตั้งแต่วันนั้นเราต้องพยายามใส่ใจดูแล หากถามว่าได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งที่มีขึ้นนั้น ตัวเองคิดว่าเราควรจะไม่ประมาทในทุกๆอย่างสามารถเกิดขึ้น รวมถึงสถานการณ์ที่กำลังมีชีวิตอยู่ คือความไม่แน่นอนนั่นเองค่ะ ยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยค่ะ